บอกจริงค่ะ น้องคนนี้เขาสามีเสียชีวิตแล้วสามีเขียนพินัยกรรมไว้ ญาติพี่น้องของสามีจะมาแบ่งทรัพย์ ทั้งๆที่ภรรยาเป็นผู้รับพินัยกรรมย่อมได้สิทธิ์ก่อนทายาทโดยธรรมแต่เขาจะแบ่งทรัพย์ อย่างที่บอกไปแต่ปรากฏว่าไม่รู้ทางต่อสู้ไปเอาเพื่อนอ่ะเพื่อนเป็นทนายมือใหม่ เพื่อนเป็นทนายมือใหม่ไปเจอทนายเก๋าของฝ่ายฝ่ายญาติพี่น้องเขาอ่ะเงียบเลย ก็มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์จะทำงี้อาจารย์ก็เลยแนะนำไปในเชิงกฎหมายว่าการต่อสู้น่ะการต่อสู้ทางกฎหมายภรรยาซึ่งเป็นผู้รับพินัยกรรมจะได้สิทธิ์ก่อนทายาทโดยธรรมถ้าภรรยายืนยันว่าพินัยกรรมนั้นเป็นพินัยกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายเราก็ต่อสู้แต่ทนายที่สู้มันต้องชัดเจนที่มีประสบการณ์ใกล้เคียงกับทนายของฝ่ายตรงข้ามเพราะทนายยิ่งมีประสบการณ์เท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบค่ะการต่อสู้ในชั้นเชิงกฎหมาย